ครับเรามาต่อกันนะครับต้องขออภัยนะครับคลิปที่แล้วโดน คนโทรเข้ามาแล้วตัดสายไปนะครับ ครับ ก็กติกานะครับในการ ก่อนเข้ามาติดตั้งนั้นนะครับลูกค้าทุกท่านก็จะได้ทดสอบ รถ ก่อนการติดตั้งนะครับเพื่อ เป็น ตัวประกันหรือเป็น ตัวชี้ชัดนะครับหรือเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับว่า ทุกๆชุดนั้นเราให้ไปมาตรฐานเดียวกันนะครับ รถคันนี้นะครับเราทดสอบกันมาเป็นระยะเวลามากกว่า8ปีแล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น Fortuner รุ่นแรกนะครับและก็แปลงโฉมมาเป็น เจเนอเรชันใหม่นะครับ แต่ก็ ยังใช้งานได้ดีนะครับวิ่งไปแล้ว 200,000 กว่ากิโลนะครับ 218,000 กิโลนะครับก็ถือว่าอายุกลางๆแล้วนะครับ ครับหลังจากที่ลูกค้านำรถเข้าติดตั้งนะครับ เซเยสกันแล้วนะครับว่าพอใจนะครับนำรถเข้าติดตั้งนะครับ รถทุกคันที่ติดตั้งเสร็จนะครับกติกาเรามีอยู่ว่า no save no pay นะครับ no save no pay นะครับวันที่ท่านเห็นในวันรับรถก็คือ no save no pay และความร้อนไม่ขึ้นนะครับประเด็นนะครับ รถยนต์นะครับ เราคงต้องไขข้อข้องใจกันนะครับว่าติดแก๊สแล้วพังนะครับ ผมอยากให้เติมคำหนึ่งครับติดแก๊สแล้วถ้าร้อนแล้วพังนะครับ ขอให้เติมไปอีกอย่างนะครับมันจะได้ไม่สับสนนะครับ NGV Development ติดแก๊สแล้วไม่ร้อนนะครับ ฉะนั้นที่มาของการที่ติดตั้งแล้วพัง ก็ต้องไม่เกิดนะครับ และถ้าเกิดนะครับเกิดจากการติดตั้งแก๊สนะครับ NGV Development นะครับนี่คือการบันทึกวิดีโอนะครับขึ้น YouTube นะครับ ท่านเอาไปฟ้องผมได้เลยนะครับ ติดแก๊สแล้วรถพัง เพราะแก๊สนะครับ ผมรับซื้อรถคันนั้นเลยนะครับ ตามสภาพตามปีนั้นตามราคากลางตลาดนะครับไม่ใช่ท่านเป็นผู้กำหนดราคาเองนะครับ ผมรับซื้อรถเลยนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ ก็เป็นความชัดเจนนะครับการส่งมอบรถนั้นดีเบตกันก่อนนะครับดีเบตก็คือการดีเบตนั้นไม่ใช่ว่าคนไม่ได้เสียมาดีเบตกันนะครับ หรือแม้กระทั่งนายกกับฝ่ายค้านมาดีเบตก็ยังไม่มีใครเสียตังค์นะครับ แต่การดีเบตของ NGV Development กับลูกค้านั้นนั่นหมายความว่าจ่ายกับไม่จ่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเสียหายนะครับการที่ติดตั้ง NGV ลงไปในรถยนต์1คันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถ้าผมงานไม่ผ่านผมต้องถอดคืนนะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ ก็ถือได้ว่า ความกดดันต้องเกิดขึ้นกับทางผมแน่นอนนะครับ ผมเป็นคนประจวบนะครับต้องเป็นอย่างนี้
เพื่อความชัดเจนนะ
เพื่อความชัดเจนครับ
เต็มเต็ม
นะครับ ก็ถือได้ว่าเรา เติบโตกันมาได้นะครับสำหรับคนภูทรอย่างผมนะครับมาเกิด ใน สังคมใหญ่นะครับก็ต้องตรงไปตรงมานะครับในทุกข้อนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ว่าที่เราจะมาถึงวันนี้ได้นะครับ บางทีผมต้องลองรถเขาประมาณ7วัน7คืนกว่าเขาจะติดกับผมนะครับ ปัจจุบันนี้ ผมก็ต้องขอขอบคุณ YouTube นะครับที่ให้โอกาส นะครับให้โอกาสทาง NGV Development ได้มีโอกาสได้ขึ้น YouTube นะครับโดยที่มาชี้ชัด ความดีความเลวความดีความด้อยนะครับ ของผลงานที่ทาง NGV Development นะครับได้สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ ก็ถือได้ว่ามันเป็นการ บรรยายได้ยาวแล้วก็ทำให้ สังคมนั้นได้เข้าใจนะครับว่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ผมพูดในที่นี้เลยนะครับว่าผมเกทับอิตาลีไปแล้ว มากกว่า19นะครับ ปัจจุบันนี้สังคมโลกคุยกันว่า1ต่อ1นะครับ ของผมตอนนี้13ต่อ1นะครับก็ฝากไว้นะครับมีให้พิสูจน์ทุกวันนะครับ ถ้า ท่านใดดูหมิ่นดูแคลนก็มาได้เลยนะครับจะเป็น 2-1 หรือ 5-1 หรือ 10-1 ก็ได้นะครับลูกค้าผมทุกคนนะครับ หลายๆท่านยินดีถือหุ้นด้วยนะครับท่านมาเลยครับ ไม่ใช่ว่าป่าเถื่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าคนประจวบท้าทายนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับเราพิสูจน์กันได้ทุกวันนะครับ ขณะนี้นะครับ 99.9 ในขณะลอยตัวนะครับตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบคันเร่งที่ไม่นิ่งนะครับเร่งๆถอนๆนะครับ เอาแบบขับแบบไม่รู้ใจความเร็วนะครับ ท่านดูตัวเลขนะครับ ตัวเลขไม่มีทางสวยครับความเร็วเท่าเดิมนะครับ รอบก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในการขับความเร็วอย่างถูกวิธีนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับถึงแม้ท่านไม่ติด NGV นะครับท่านขับน้ำมันถ้าท่านขับแบบรู้ใจความเร็วนะครับ 20% นะครับ เห็นเลยนะครับ ลองไปคำนวณอย่างท่านนายกพูดแต่เบื้องต้นนะครับว่า ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ใน timing ในระดับ3ปี5ปีนะครับท่านจะเห็นเลยนะครับ และก็ในที่นี้นะครับ NGV Development นะครับเราจะพูดในเรื่องของ mileage เลยนะครับเราไม่พูดถึงเรื่องเวลานะครับ 100,000 กิโลนะครับคืนให้ท่านได้ 200,000 นะครับ 200,000 กิโลคืนท่าน 400,000 ครับถ้าท่านตั้งเป้าไว้ 400,000 กิโลนะครับนั่นหมายความว่าท่านคืนตังไป 800,000 นะครับนั่นหมายความว่ารถท่าน ได้ใช้ฟรีแล้วนะครับ และก็ผู้ที่มาใช้สินเชื่อกับ NGV Development นะครับฝากไว้เลยนะครับ ถ้าท่านล้อเคลื่อนทั้งวันนะครับกลุ่มโลจิสติกนะครับ นั่นหมายความว่า ท่านคืนกิโลละ2 บาท ท่านวิ่ง 30,000 กิโลนะครับ ต่อเดือนนะครับนั่นหมายความว่าท่าน วิ่ง 30,000 กิโลท่านต้องใช้เงิน ท่านประหยัดไป 60,000 บาทนั่นหมาย30,000 กิโลประหยัดไป 60,000 บาทท่านลองคิดดูนะครับว่า ท่านนอกจากท่านเอาเงินไปผ่อนแก๊สแล้วท่านยังเหลือไปผ่อนรถนะครับและยังสามารถที่จะเลี้ยงครัวเรือนท่านได้ และก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ท่านนายกนะครับมาทดสอบ ผมหวังยิ่งนะครับว่า <coughs> ระยะทางประจวบชุมพร นะครับหรือทางใต้สุดก็ดีนะครับแต่ผมเน้นภูมิภาคกลางนะครับว่าเราอยากเริ่มต้น กับ ไม่ว่าจะเป็นประจวบก็ดี ระยองก็ดีนะครับนครราชสีมาก็ดีหรือเมืองกาญก็ดีนะครับ รถเหล่านี้วิ่งไปวิ่งกลับในการขนถ่ายสินค้านะครับ ท่านลองคิดดูนะครับ คืนกิโล2 บาทสำหรับรถปิกอัพนะครับ ถ้าเป็นรถใหญ่คืนกิโลละ6 ถึง 7 บาทนะครับ ผมไม่รู้ว่าธุรกิจอันไหนจะน่าทำกว่าตัวนี้นะครับสำหรับการขนถ่ายสินค้านะครับการขนถ่ายสินค้านั้นนะครับก็ต้องเรียนนะครับว่า ทางภาค การแย่งลูกค้าเพื่อขนส่งกันท่านต้องตัดราคากันอยู่แล้วนะครับ ท่านก็ปิ่มๆกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่าน คิดได้นะครับ ท่านมาคบ NGV Development นะครับ ท่านมากำไรด้านน้ำมันเนี่ย มาเห็นผลกันเยอะถูกไหมครับท่านนายก
ถูกต้องครับ
ก็เรา มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเราจำเป็นต้องใช้ ลูกค้าเราทุกๆภูมิภาคนะครับที่จะเป็นเอเย่นเราในอนาคตนะครับเป็นตัวแทนเราซึ่ง ผมบอกได้เลยนะครับว่าธุรกิจของ NGV Development ตัวนี้นะครับ ถ้าผมมีโอกาสตั้งไข่ได้นะครับ ผมก็คงต้องดูถูกบิลเกตนิดหน่อยนะครับผมคงจะรวยกับบิลเกตได้นิดหน่อยนะครับ
คิดว่ามีทุกภูมิภาค
ภูมิภาคในโลกนี้นะครับเพราะว่า ถ้ากระแสต่อต้านน้อยลงนะครับผมก็อาจจะ ให้บิลเกตบวกกับ Apple นะครับผมก็อาจจะรวยกันนิดหน่อย
ใช่
<laughs> ขี้โม้ไปว่าท่านนายก <laughs> ครับท่าน
ไม่ คือมันพิสูจน์ด้วยความเป็นจริงไง
ครับ ครับ
ว่ามันสิ่งที่เกิดได้
ครับ
ณวันนี้ยังไม่มีใครทำได้
ครับ
ณวันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นๆ ของผู้ที่ใช้รถ เล็กนะครับ
ครับ ครับ
แต่ส่วนรถใหญ่ก็เห็นชัดเจนไปแล้วว่าติดคันหนึ่งประมาณ12ถัง10ถังเต็มไปหมด
ท่านนายกนะครับเดี๋ยวผมขยายความนิดนึงนะรถใหญ่นะนายกครับท่านนายก
ครับ
ส่วนใหญ่กลุ่มคนนั้นเขาจะเจาะหัวเทียนนะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งผมเรียกเขาว่ารถแปลงเพศนะครับ
อ๋อรถแปลงเพศ
รถแปลงเพศฉะนั้นเขามีการ ตัดระบบหัวฉีดทิ้งไปนะครับแล้วก็ใส่หัวเทียนเข้าแทนที่นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ผมจึงจำเป็นพูดคำว่าแปลงเพศนั้นนะเป็นเรื่องสำคัญ คำว่าแปลงเพศนั้นหมายถึงว่า มนุษย์นั้นเกิดการแปลงเพศด้วยจิตใจ จิตใจนะถึงแม้ร่างกายเป็นผู้ชายแต่จิตใจเป็นผู้หญิงนะครับ นั่นหมายความว่าการแบกหามนั้น ก็ต้องไม่สู้อยู่แล้วถูกไหมนะท่านนายกใช่ไหมครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ใช่ใช่
ฮอร์โมนชายนั่นหมายความว่ามีฮอร์โมนสำหรับแบกนะครับเขาเรียกว่า สามารถแบกอะไรก็ได้ส่วนผู้หญิงจะมาแบกได้นั้นต้องฝึกฝนนะครับฝึกฝนเพื่อให้
ใช่ มีกำลัง
มีกล้ามเนื้อมีกำลังนะครับฮะแล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับเพราะฉะ
มีกล้ามเนื้อ ครับ